อีกส Jurassic World อีกส เล่นไงวะ สับกิจในหัวกูยิ่งน้อยๆอยู่ด้วย เริ่มยังวะ เออ ก่อนจะเริ่มสัตว์ปีก เล่นไงวะ อันนี้ไม่โอเค โอเค เอาเดี๋ยว อันนี้นะ setting กัน เดี๋ยวแบบ Jurassic World เลยนะทุกคน Jurassic World เดี๋ยวแกนแกนหน่อยแป๊บนึงนะ ขอลองจีก่อน เอ้า เอ้า แล้วทำไมไม่ขึ้นอ่ะ มันเป็นไรวะ มา มาเริ่มดีกว่า New chapter
Hello. May I say welcome?
Hello and may I say welcome.
My name is Doctor Ian Malcolm.
My name is Doctor Ray
You may have heard of me.
Malcolm.
Well,
You may have read wrong.
correction, you should have heard of me,
คุณอ่านตามซับทำไมวะ
especially now that you're here. So before you are the islands that you need to manage,
เขาบอกว่าสวัสดีครับ ฉัน สวัสดีครับ จะยินดีต้อนรับสู่
if you can. The five deaths.
กูแปลผิดแน่เลย
Jeez, if only,
ฉันชื่อด็อก เตอร์
if only there had been five.
เรย์ ไมคอม ไมคอมวะ ดูศัพท์ในหัวผมโคตรน้อยอะ If only if only had been five แล้วเมื่อไหร่มึงจะเล่นได้เนี่ย นานเนาะ นานเกิน กูจะหลับแล้วนี่ ดูของเลย ดูยอดซับดีกว่า โห หกร้อยคนเองอะ ช่วยช่วยซับหน่อยดิ ดูว่าช่วยช่วยซับหน่อยอะ น้ำใจอะ น้ำใจนักกีฬา อืม โอ้แต่คนแม่งดูแค่ยี่สิบวิกัน โห ซับลดอีกแล้วอ่ะ ทุกคน ทำไงดีวะ ซับแม่งขยันลดชิบหายเลยอ่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ยผมไม่ตัดต่อนะครับผมไม่ตัดออก ผมขี้เกียจตัด จริงโปรแกรมตัดต่อผมก็มีนะไอโดอะไรวะ Adobe Premiere Pro อ่ะ ผมมีนะแต่ผมไม่ตัดต่อผม ก็ อย่างที่บอกครับผมอยากอัดตอนไหนก็อัด แล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มกูเนี่ย นานชิบหาย โอ้โห เดี๋ยวทุกคนเบื่อเลยฮะเฮ้ยมาแล้วทุกคน อ้าวไม่ใช่นะก็ซิล่า โอ้ สัตว์
Okay, this is as good a place as any to begin.
คนนะผมบอกให้รู้ว่าผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะฮะ
Isla Matanceros. It's relatively stable. Yeah, you can uh, you can get your feet wet here, and you should,
ตื้อ ตื้อ
because diving into the deep end of the pool is where the
ตื้ อโอ้ยัง ยังยัง เฮ้ยมาแล้วตื้อตื้อ
big, angry, hungry things are.
ตื้อ ตื้อเฮียกระตุกสัตว์ ตื้อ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  ตื้อตื้อ
And uh, you want to be ready before you try that.
ตื้ อ ตื้อเอาไอสัตว์อย่างใหญ่เลยเพลงแม่งอย่างอลังการกูมีบ้านแค่นั้นนะ ทุกคนอย่าว่าทุกคนกระตุกเลยครับ ทุนดูอาจจะกระตุกหรือแม่งไม่ขยับภาพเลยแล้วแต่คนดูนะฮะ คนเล่นแม่งยังกระตุกเลยฮะ เกมแม่งอะ แม่งโคตรสูงอะยี่สิบเก้ากิกอะ ไอสัตว์สูงชิบหายเลย โหความละเอียดนี่มันคืออะไรกัน ไม่ละเอียดเลยผมแม่งเอ้ย ยังต่อ
I'm Cabot Finch, Public Relations and Crisis Management, and I'm here to help you.
ให้ทำอะไรอ่ะ กูยังโง่ๆอยู่กูขอเป็นแนวแบบ
You'll start by building a Hammond Creation Lab.
อย่า เอานี่เหรอ
We've already started on an enclosure for you.
นี่จะเป็นสัตว์กินพืช แน่เลย
You should just attach it to the side. But watch out for dinosaurs. <laughs> Ah, just kidding.
วางดิสัตว์ นี่วางเออสร้างโอ้ยเหี้ยสร้างโคตรเร็วเลย อาจจะกระตุกมากเลย
Let's focus on what you're here to do,
อาจแบบ กระตุกเลยแบบ ภาพไม่ขยับเลยอะ
which is create dinosaur facilities on the islands we call the Five Deaths.
Before the compass
Actually, Las Cinco Muertes, <laughs> because Spanish is the lingo of choice around here.
ทำไมมันไม่เห็นว่าการสร้างเสร็จอย่างวะ เกมแม่งก็แพงแพง โอ้โหกระตุกชิบหายเลย เกมนี้เขาเล่นเพื่อเล่นแบบภาพไว้แต่คอมผมได้แค่เนี้ย
You'll need to connect it to the pre-existing network of paths and the power grid.
นี่คืออะไรอะ อ่า ยังไงอะ ตรงเนี้ยเหรอ โอ้โหเท่ามึงเนี่ยเอ็ม <laughs> เชี่ยมึงเนี่ยเอ็ม พอละมั้ง มันเปลืองงบประมาณนะไอ้สัส ให้เขาทำข้างนอกหรือเปล่าวะ ให้ผมรู้สึกเหมือนเขาทำข้างนอกอะ โอ้โหสัส next week รู้สึกเหมือนเขาทำข้างนอกวะ พอแล้วสร้างอะไรของมึงเนี่ยเหมือนคนไม่สร้างไม่เป็นนะไอ้สัตว์ คืออะไรอะ สัตว์ในหัวกูยังน้อยๆอยู่อีเบนเอ้ย นี่เหมือนมีตัวอะไรอยู่ในนี้ครับทุกคน มันอาจจะเป็นกอซิลลาก็ได้นะครับ กระตุกสัตว์อะบอกตรง ก็บอกอยู่ในหัวกูยิ่งโง่สับอยู่ บอกแล้วไม่ต้องสร้างหรอก แม่งเวรเอ้ยบังคับสร้างด้วยเชี่ยแล้วให้สร้างตรงไหนอะ ตรงนี้อะ ก็เห็นมันมีเส้นขีดอะ อุ้ยรถไฟ ทำไมกูเห็นคนอื่นเขาเล่นแม่งกราฟิกอย่างสวยวะเครื่องกูแม่งได้แค่เนี้ย นี่ไงไม่ต้องในเสาด้วยมีทางเดินด้วยเหรอวะ เปลี่ยนมุมมองได้ไหมอะ ตรงนี้ใช่ไหม เอาเอามึงเอามึงเลย กูกูทำอะไรของกูรู้อะ เออเสร็จสักที
Now comes the real test,
กดไหนต่ออ่ะ
incubating a dinosaur.
อ่า
You'll start with a Struthiomimus. Select the creation lab and pick a hatchery bay. There's enough genome data for your first viable dinosaur.
เออกูต้องการในเสาตัว เฮ้ยมีไข่ด้วยค่ะ เดี๋ยวผมจะสร้างสักตัวแล้วผมจะจบคลิปแม่งเลย กูขอนี่ได้ปะ เฮ้ยเนี่ยมัน ซุปเปอร์บาบาบาอังกฤษอ่ะกูยังโง่เลยมึงให้กูมาอ่านชื่อไดโนเสาร์แหละ
The machinations of the ambitious, undoing extinction,
ไปตัวนึงแล้วปะ
playing with nature's laws.
ตัวเท่าไหร่วะ
What can possibly go wrong?
ไอสัตว์ตัวสามหมื่นเลยเหรอ ไม่เป็นไร no problem เดี๋ยวมาทั้งตัวผมจบคลิป เลย
Come on, Doctor. You know we've learned so much and invested even more in our Jurassic operations since the last time.
ผมอัดผมอัดผมกะจะอัด Metal Gear Solid นะฮะ ทำไปเรื่อยๆ
Yes, Mister Finch, yes.
ด็อกเตอร์ N
The last time, there's always